ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมกะยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับอ่าตามแนวทางของเจ๊ตุ๊กงวดที่แล้ว ได้ทั้งตำบลครับ เอฟ ซี ครับ ตำบลทาลีได้ทั้งตำบลเลยว่าสันครับ เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจสวัสดีครับผมครับผม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่ช่องพ่อไหวหวัดดีพ่อไหวนำเนาะค่ะ
ครับ ครับผมโอ้เจมาเสียดายบ่ได้มาเนาะ
แมนค่ะ
ว่าคิดอยู่ได้ว่าอีคิดแต่ยิดแต่ยิดได้ว่าอีบ่ได้ถามเจเรื่องหยังเรื่องหยัง
ลอตเตอรี่นี่ซื้อไว้นี่มีแต่ศูนย์ห้ากับห้าศูนย์ค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าหยัง มันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอย่างในช่วงท้ายๆช่วงเลาะโค้งสุดท้ายแหม่ค่ะเนาะ
อืม ครับ บู๊ยชุดละห้าใบครับพี่ครับ
เนี่ย ผู้ขายลอตเตอรี่นี่จนว่าคันมีศูนย์ห้ากับห้าศูนย์เอาไปให้เจ้
อืม
เออมีแต่ศูนย์ห้ากับห้าศูนย์นี่คนมาปั่นไปหลายเลยได้ค่ะนี่
อ๋อ
อันนี้คือแบ่งคนไปหลายแล้ว
แต่ของเหลือไว้ซ้ำนี่
เจ้าของนี่คือเหลือซ้ำนี่นอกนั้นผู้มาปั่นขอปั่นผู้ละใบสองใบนี่ขอผู้ใดปั่นก็ให้ค่ะเพราะว่าเจ้าของมีหลายเพราะว่าหาซื้อไว้เบิด
อืม ครับ บ่แม่นเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งบ่เจ้
ก็บ่รู้คือกันเพราะท่านในมีผู้บอกได้รางวัลที่หนึ่งจะคนเนาะค่ะ
เออ
สังเกตแล้วสิบ่มีผู้ใดหรอกเพราะว่าข่อยเน้นแปดกับเน้น
อืม
สาม
ผู้ผู้บางคนเพิ่นก็เน้นสองตัวเด้
แมนอยู่ผู้ผู้ลังคนเพิ่นซื้อเพิ่นบ่เบิ่งพุ่นล่ะว่าตัวตั้งที่สามมันเป็นหยัง
ครับ ขอให้ได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์อย่างเดียว
อ่า ก็คือข่อยเน้นซุ่มข่อยบ่ปันไผข่อยก็เน้นข่อยก็เรียกไว้คือตัวข่อยมัก
อืม
แปดห้าศูนย์แปดศูนย์ห้า
ครับ
แต่ตัวปันไปแต่ก็มีหยังเนี่ยรู้แต่ว่ามีศูนย์ห้ากับห้าศูนย์ที่จำได้คนมาปันไปเนาะค่ะ
ครับ อืมอันนี้งวดที่แล้วเด้อครับ
เออ
เอฟซี
อันนี้คือคือเลขคือเลขมักเจ้าของผู้ใดถามมามักหยังก็คือมักตัวนี้ตามที่ส่งให้ในไลน์
ครับ อืม ครับอืม
ผู้ในไลน์ได้เบิดค่ะ
อืมครับได้เบิด
เลขตัวมักคือหนึ่งหกแปดเป็นหยังจังมักหนึ่งหกแปด
อืม
บ้านเลขที่
ครับ
กับห้าห้าศูนย์เป็นหยังคือมักห้าห้าศูนย์แปดห้าศูนย์เลขแต้มหน้าผากเนี่ยค่ะเบิกทรัพย์กับโอปัวมาทายไปนี่ก็เจ้าก็ได้เลขหน้าผาก
อืม อืม ครับ ครับ ผมผมครับอันนี้พอไหวบ่ได้มาไทย
ค่ะ พอไหวแล้วบ่ได้มากโค้งสุดท้าย
ครับรถเสีย
เขา ค่ะ
แจ้งอยู่มื้อนั้นนะว่ารถเสีย
แท้แห้งมือสุดท้ายบ้านนี้มือสุดท้ายเลยที่บ่มีช่องใดมาทายเลยยามมือเช้านั่นที่คนมาขอนั่น
ครับ อืม อืมครับ อืมอืม
ห้าศูนย์นี่โตบักใหญ่ทั้งอยู่น้ำพื้นทั้งอยู่น้ำก่อไผ่ทั้งอยู่น้ำใสตามที่ส่งให้ในไร่นั่นล่ะค่ะ
เอ้ ย ขึ้นหมดทุกหม่อง
ขึ้นเบิดทุกหมองแม่ตาหางตองที่เฮ็ดใบสีนกคาบขึ้นไปทั้งก้มไฟเหียลงตกลงมาก็ยังเป็นพ่อวอตกลงพื้นนั่นอยู่ในท้ายในโทรศัพท์ซึ่งส่งให้ผู้ในไร่เบิด
อืม ตกตกลงมาพื้นนี่ ครับอ๋อก็ก็เป็นหาศูนย์อีก
ก็เป็นหาศูนย์ แมน
เอาวันนี้คือว่าน้องไม่เมื่อยหยิบลอตเตอรี่ให้เจ้
น้องไม่เมื่อยหยิบให้นี่คือตัวนี้ค่ะเลขสิบหก
ป๊าดโทษครับเอฟซีครับอืม
อันนี้คือเลขสิบหกซึ่งมาตรงกับเลขชอบบ้านเลขที่ที่แม่ใบสีเพิ่นอัน
อืม
แม่ใบสีเพิ่นฝันวายาไปให้มาส่งเฮียนน่ะนะมันเลยเป็นบ้านเลขที่ค่ะ
อืม อันนี้บ่ทันได้ไปขึ้น
บัวค่ะ
อืมบ่ทันได้ไปขึ้นสิบหก
บ่ท่านได้ไปขึ้นบ่ท่านไปตลาดจักเทีย
ครับอืม
แต่สีบ่ให้เกินงวดหรอกรู้แล้วมีประสบการณ์แล้วว่าเกินงวดเขาหักหลายกว่า กะสิ
ว่ามันเจ้าของได้เลยเอาไว้โดน
กะสิไพ่ เอาก็คือว่ามันบ่เป็นหยังเนาะอ่านทั้งหลังก็ว่ากำหนดสองปีเนาะ
ๆอืม เออ
ไม่ห้าก้อนนี่เสียเปรียบไปหมื่นกว่าบาท รวบรวมไว้
<laughs> ครับผม
ก็เลยนี่ล่ะค่ะพอไหวเสียดายแทน
อืมครับ
เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบางงวดบางหันก็ว่าใหญ่คักแล้วเนาะค่ะ
ครับผมครับ ว่าหันกับว่าไงครับแล้ว
บางหันก็ว่ามันใหญ่คักแล้วโอ้มันโดนดิมันโดนมาแล้วเสื้อเลขสิออกโตมักมัน
บ้านแห่งที่ อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ ท่านได้แสดงความยินดีกับผู้ถือเนาะบางคนถือทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม เออ
บางคนได้อันเดียวกัน เอาล่างไปซื้อบนเอาบนไปซื้อล่างเป็นตะงึดบ่ถือ
อืม อืม ได้มีคนได้สามตัวบ่พี่เจ
บางคน มีค่ะ
นี่
นี่ละสิแก้บนนี่ค่ะ
โอ้มือไหนเจ๊
มือวันที่กับมือวันพระกับมือเตรียมการนี่กับมืออื่นข่อยลงมือข่อยลงเสาร์อาทิตย์เบิดแล้วซุมือนี่
ครับ <laughs>
เพราะว่าข่อยบ่ได้เบิ่งปฏิทินบ่ได้เบิ่งหยังแก่เตีย
ครับอืม
วันพระนี่เป็นมือที่แก้บนใหญ่แต่เก่าก็แก้วันพระบัดที่นี่ก็เลยผู้เพิ่นบางคน
อืม ครับ
ผู้เพิ่นสอบลูกสอบติดคู่นั่นล่ะค่ะ
อืมครับผม
ซุ่มลูกสอบติดคู่เพิ่นว่า
ให้อยู่เลขขี่ทูปอันนี้
เออมันก็แม่นอยู่ขี้ทูบนั่นแต่ผู้ลังคนเพิ่นบ่เฮาบ่ได้เว้าออกไปว่าหกห้าศูนย์นี่
เอ่อ เอาเมื่อนึงก็ว่าศูนย์หาหกอยู่ได้ล่ะ
อันเว้าแต่ปากเจ้าบ่ได้เขียนลงใบ
เออแม่นอีดีอยู่
อืมเว้าในคลิปนั่นเว้า
อืมอืม
ว่าเลขห้ากะชัดเลขศูนย์กะชัดอันเลขหกนี่ก็งาม
อืม
แต่ว่าหกนี่สิเป็นหกหรือเก้าก็นั่นก็ได้เว้าแต่ว่าเจ้าบ่ได้เขียนลงกระดาษ
เออเออ เออแต่แต่บ่บ่ได้เขียนตัวเลขลงใส่กระดาษอืม
แมนแต่อันที่ข่อยเขียนเราส่งให้ผู้ใดผู้ใดก็เป็นอันเดียวกันเบิด
อืม ครับ
แม่นแปดห้าศูนย์กับอันที่เขามาทายซุ่มมาทายวันพระแต่วันบ่แม่นโค้งสุดท้ายซะที่เดียวนั่นเขาก็ลงไปเป็นห้าศูนย์ในคลิป
อืม ครับ ครับอืม
หลายช่องอยู่ค่ะได้ไป
ครับ อืม
กับบ้านเลขที่หนึ่งหกแปด
เออ
เป็นหยังคนจังถึงหนึ่งหก
อืมเพราะว่ามาจากบ้านเลขที่
อันอื่นอันเบิดเอออันอื่นอันเบิดอันเขาซื้อที่จากเบิดมันเหลือแต่หนึ่งหก
โอ้ โอ้ โอ
ที่คน้บ่ซื้อ
อืม
คนส่วนใหญ่ก็เลยได้อันนั้นถึงมันเป็นลอตเตอรี่ไม่เมื่อยดึงให้
อืม ครับโอ้เห็นว่าโชค
ค่ะ
ไปตามๆกันในตำบลท่าดี
กะในบ้านข่อยถือเบิด
ถือเบิด เออ
เพราะว่าผู้เขามาขายข่อย
ก็ว่าบ่เป็นก็บ่เป็นหมดทุกคนหรอกเนาะครับเนาะว่า
กะบ่เบิดทุกคนแต่ว่าคนที่ซื้อนี่ล่ะ
อืม ส่วนหลาย
ส่วนหลายนี่
อ่าส่วนหลายแห่งว่า
คนลูกหลานปู่ย่าทั้งหลายนี่ซุ่มจอบถ้าเอาน้ำก้นนี่ถือเบิด
เออ ซุ่มอยู่ซุ่มอยู่ในบ้านท่าลีนี่
เออถือเบิด
อืมอืมครับผมแต่ว่าใน
เพราะว่าหยัง
ในเขตตำบลกะที่พี่
ผู้ว่าใดคือผู้บ่ซื้อว่าเขาใจเขาอั้นเขาใจเคืองอหย่างประมาณนี้แหละคือซุ่ม
อืมครับผม ครับผม แต่แต่จ่ายเครื่องก็ยังได้อยู่
มันมีผู้ใจเคืองเก่า <laughs> จังไปแย่เฒ่านี่ย่านเสียเปรียบ
<laughs> เออคือจังป๋าหน่วยนี่ครับผมเอาครับเนี่ย
เออเคืองก็เอาเออเอาเพราะว่า กูบ่เคยถือเลขมาหลายเที่ยแล้วว่าซั่นมาเป็นปีแล้วแปลว่าถือเลขเที่ยนี้ใจเคืองกูก็เอาว่าซั่น
โอ้คน โอ้ มั่นใจครับ
เออ
<laughs> เออป๋าหน่วยดีใจครับผม
เออโดนแล้วว่าถือเลขเออ
<laughs> นานแล้วไม่ถูก <laughs> เออ
กับผู้ลังคนว่าโอ้ยถือกับ
ครับอืมเอาบัดนี้ฝันว่าผมเจ้เง่านี่ อ่าจักสิ เอาอันไหนดีเนาะเอาอายุเจ้ไปหยัง
อายุก็สิ
อืม
เล่าๆห้าสิบสามปีนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ
อืมเต็มบ่เจ้
อ่า
เต็ม
เต็มค่ะ
เต็มบ่ฮือย่างฮึ
ก็เต็มเดือนมิถุนาแหม
มีจุดหน้าโอ้เต็มแล้ว
มันก็ผ่านมาแล้ว
เออมันผ่านมาแล้วแต่ว่าเป็นไอหาสิบสี่อย่าง
อ่า ก็เอาห้าสิบสามนั่นละมันหัวตะพานหนึ่งพันเดือนเดียวหนึ่ง
ฮะ เนาะ โอ้แม่นแล้วเนาะเอาหาสิบสามอืมหาสิบสาม
อ่า หัวตะพานมาเดือนเดียวหนึ่ง
ครับ หาสาม
ค่ะ
เออกลับน้ำแน่สามหากลับไว้ให้พร้อมปฏิซื้อเลขบกลับตับแตกปฏิว่าอีกครับเป็นของเจฝันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับอันนี้เป็นเจฝันเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าบ่ทันได้อันยังจำได้แต่ความฝันอันเดียวกันคือตรงกับปานห้วยฝันบ่
ผมฝัน
พอไง
ฝันว่าฝันฝันว่าไงนะ
เราฝันว่าเห็นรถไฟสามขบวนย
เห็นรถไฟ
เห็นรถไฟสามขบวน
าวๆอ่า
เออ
โอ
ผมไม่ขึ้นไม่ขึ้นรถไฟเห็นว่าปูนครับ
้ อืม เออ
ปูนสามที่
ปูน ปูนปูนสามที
สามขบวน
สามขบวนผ่านไป
ครับแค่นั้นนะ
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับที่ตรงกับเจตุกฝัน
โอ้เพิ่งรู้ตรงกันนี่
ครับตรงกันพอดีเนาะครับเนาะ
จักสิตรงบ่ตรงกับข่อยแห้งตีเดาๆคันเพิ่นฝันเห็นรถไฟผู้รีเริ่มรถไฟแม่นรัชกาลที่ห้าแม่ค่ะ
อืม ครับ แมนครับอืมปู
ข่อยก็เลยเพิ่นฝันเห็นสามขบวนข่อยก็ตีง่ายๆว่าห้าสามซื่อ
บัดนี้มาตรงกับอายุเจอีก
ๆค่ะ
ห้าสามอีกที่ที่ว่าเจว่าฝันเห็นว่าผมยาว
ค่ะ แม่นค่ะ
ผมจะของยาวอืมครับ เอฟ ซี ครับก็คิดว่าคลิปคลิปนี้เนาะครับเนาะก็มีความฝันของเจกับความฝันของป่าน้อยป่าน้อยฝันสั่นโพดก็ว่าที่เอาอีกจะคลิปอยู่ <laughs> จักที่เอาอะไรก็เลยร่วมใส่กันเลยเนาะครับเอฟซี
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับอืมอ่าร่วมใส่กันไปเลยเนาะครับเนาะห้าสามสามห้าซึ่งตัวเลขก็ขึ้นให้อ่าเต็มหน้าจอเด้อครับเด้ออยู่นี่แล้วนะครับเนาะอ่าคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณเจหลายนะครับเด้อครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ